สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้ ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับดาบตายนะครับได้เอารถ Fortuner นะครับเอ้ย Ford Ranger นะครับตัวใหม่ป้ายแดงคันนี้เข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปกป้อง ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตา แล้วนี่คือรอบคันก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเดี๋ยวเรา ไปดูบานหลังกันนะครับ นี่นะครับบานหลังก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนรอบคันฝั่งนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกป้องค่าความร้อนรวมได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับตัดแสง blue light cut แสงซีนอน สัญญาณ สื่อสารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Easy Pass สัญญาณโทรศัพท์สัญญาณมือถือก็ผ่านฉลุยเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะครับ และนี่คือ บานในของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นฟิล์มนวัตกรรมที่เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆนะครับแล้วก็ รอบคันนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบานหน้าก็ แปดสิบ บานหลังก็ แปดสิบ แล้วก็ บานท้ายก็ แปดสิบ นะครับ และนี่ก็คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งคนขับนะครับเป็นฟิล์มV-GARD แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วัน ยู เอ ยู บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัดแสง blue light cut แสงซีนอนแสงสปอตไลท์เวลาเรามองกระจกข้างหรือกระจกหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับ และนี่คือฟิล์มโดยรวมภายนอกของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ นะครับ เมื่อเราติดฟิล์มเสร็จเราจะทำการเช็ดรถลงครีมฟื้นฟูให้กับท่านลูกค้าแล้วรอหัวหน้า ช่างหนึ่งนะครับรอให้ตากแดดได้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับเราก็จะเดินเก็บฟิล์มกันนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ช็อปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามถาวรออโต้ช็อปในช่อง YouTube นะครับเพจถาวรออโต้ช็อปแล้วก็ถาวรออโต้ช็อปในช่อง TikTok นะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับเป็นถาวรออโต้ช็อปนะครับสามารถกดเข้าไปดู งานเราได้นะครับวันนี้ขอคำว่าสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามถาวรออโต้ชอปในช่อง YouTube นะครับเพจถาวรออโต้ชอปแล้วก็ถาวรออโต้ชอปในช่อง TikTok นะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ